สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแชทจาก Chatshare เดี๋ยวเรามาแชร์เรื่องของ trick การฝึกภาษาอังกฤษต่อกัน trick ที่เอามาฝากวันนี้ค่ะจะเป็นแบบ trick ง่ายๆ ที่ทำตามกันได้ไม่ยากนะคะ อุปกรณ์มีแค่ post it เท่านั้นเอง ซึ่งวิธีการของเราเนี่ยเราก็จะเอา post it ไปแปะให้รอบบ้านเลยค่ะ ตู้เตียงโต๊ะโคมไฟแมวตู้เย็นหมาอะไรก็ว่าไป แปะไป ถ้าแปะแมวไม่รับประกันว่าจะหลุดหรือเปล่า <laughs> ทีนี้พอเราแปะเราเราเขียนคำศัพท์ ไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปแปะตามที่แบบ นั้นๆ สมมุติเราแปะที่ตู้ใช่ไหมคะ พอเรามองเห็นตู้เนี่ย เราก็จะคิดเป็นภาษานั้นเลยว่าแบบ โอเค cupboard โอเค ที วี toilet the lamp and so on นะจ๊ะ คือ point ของ trick เนี้ยค่ะ ก็คือให้เราอะคิดเป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องผ่านการแปล ไม่ต้องเห็นตู้แล้วค่อยนึกว่า เฮ้ยตู้ ตู้คือ cupboard เฮ้ยเตียง เตียงคือ bed อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะแบบให้คิดเป็นภาษานั้นเลย พอนึกออกไหมคะว่าแบบพอเราเราแปลจากแบบไทยเป็นอังกฤษแล้วกลับมาไทยอย่างเงี้ย มันจะมีแบบ ช่วงเหลื่อมล้ำของเวลานิดนึงอะค่ะ ซึ่งมันก็จะแบบไม่ทันใจเวลาแกไปด่ากับใครไง เราเล่น <laughs> ไม่ไม่มันจะทำให้แบบการพูดคุยของเราอะมัน smooth มากขึ้น แล้วก็ถ้าจะบอกว่ามันไม่มีภาษาไหนอะค่ะที่มันแปลได้ตรงกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมสมมติสมมตินะ ยกตัวอย่างว่าของเราอะบอกว่าบ้าน บ้านของฝรั่งก็มีทั้ง house แล้วก็ home house กับ home ต่างกันยังไง house คือบ้านหลังๆ เป็นแบบบล็อกบล็อกเป็นตึกๆ ส่วน home คือบ้านที่มีความหมายว่าเป็นครอบครัว เป็นแบบมีพ่อแม่อยู่ในนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรื่องแบบพวกความรู้สึกเหล่านี้มันจะต้องแบบค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไป มันไม่สามารถจำได้แล้วก็ใช้ได้นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น ฝึกกันเยอะๆ ให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างสมมติว่า post it แปะรอบบ้านแล้ว พอเรามองปุ๊บเราก็อ่ะโอเค คิดไปเลยคำนี้ห้องน้ำ toilet cat อะไรก็ว่าไป พอเราออกนอกบ้านทำยังไง ก็คิดในใจก็ได้ <laughs> คือถ้าไปแบบออกเสียงเดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้าไง ก็คิดในใจ อย่างสมมตินับเลขก็นับไปเลย one two three four five six blah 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 เห็นท้องฟ้า เฮ้ย ฟ้ามืด it's cloudy ฝนตกอยู่ oh it's raining อะไรเงี้ยค่ะ คือคิดแบบพยายามคิดเป็นภาษาอังกฤษ ให้แบบเราได้ใช้เยอะที่สุด ดึงสมองออกมาได้เยอะที่สุด ขอร้องว่าอย่าแปล keyword คำเดียวเลยคือพยายามอย่าแปลนะคะ พอแปลปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมันจะกลับไปเข้าสู่แบบระบบเดิมๆของเรา เนาะเอาละนี่ก็เป็น trick ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้แชททำเรื่องอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลย แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน มีเพจอยู่ข้างล่างนะคะ ตามไปเม้าท์มอยกันได้ รวมถึงใครที่ยังไม่ได้ปักตะไคร้ใบมะกรูด subscribe เรียนเชิญนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Audio Jungle.